สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เนี่ยนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นในการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมา DIY ขวดพลาสติกที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราจะนำมาทำกระถางปลูกผักไฮโดรโปนิก แบบง่ายๆมากๆเลยเพื่อนๆทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการปลูกผักไฮโดรโปนิกในกระถาง ขวดพลาสติกแบบนี้ยังไงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาตายนะคะ มีวิธีมาฝากกัน แล้วก็มีเกร็ดความรู้มาฝากกันด้วย อันดับแรกก็คือตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ เราจะทำการตัดขวดพลาสติกของเรานะคะ ออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนบนกับส่วนล่าง เสร็จแล้วให้นำขวดพลาสติกที่เราตัดแล้วนะคะ ไปเจาะรูนะคะ ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างไม่ต้องเจาะนะ เดี๋ยวน้ำไหลออกหมดนะคะทุกคน ขวดเราก็สามารถใช้ได้หลายไซส์นะคะ แล้วเราก็เตรียมปุ๋ยน้ำ เอ บี ไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองปลูกผักโหระพาที่เราเพิ่งเด็ดมาจากสวนคุณแม่นะคะ เด็ดมาสดๆใหม่ๆเลยนะ แล้วก็มาเสียบลงฟองน้ำที่เราใช้ปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบนี้เลยนะคะทุกคน คือตามคลิปเนี่ยเราจะเสียบ กิ่งของโหระพาเนี่ยนะคะ ให้เลยลงมานิดนึงนะคะ เลยจากฟองน้ำลงมานิดนึง แล้วก็เวลาเรามาเสียบลงในขวดพลาสติกเนี่ยนะคะ ให้ฟองน้ำกับน้ำมีระยะห่างกันนะคะทุกคน เพราะว่าอีกหน่อยผักเขาจะงอกรากอากาศออกมานะคะ รากอากาศถ้าเขาจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยจะทำให้รากเขาเนี่ยเน่าได้นะคะ ตัวนี้เป็นผักขึ้นช่ายนะคะ เหมือนกันนะคะ เป็นการใช้เทคนิคเดียวกันก็คืออย่าให้ฟองน้ำเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำโดยตรงนะคะ เดี๋ยวเราเราจุ่มลงเฉพาะ รากของเขานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ตัวนี้เราเพาะมาประมาณสอง สองสัปดาห์แล้วนะ กำลังโตเลย โตเร็วมากนะคะ การปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบนี้เนี่ยจะโตเร็วมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ผักก็งาม แล้วก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคหรือว่าเรื่องแมลงเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เรา นำผักมาปลูกใส่กับกระถางที่เป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เขามาขอซื้อผักของเราไปเนี่ยเนี่ยบางคนเขาก็อยาก จะเอาไปเก็บกินนานๆนะคะ เราก็จะได้ยกไปทั้งกระถาง เป็นการสะดวกสบายแล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครจะทำมาเป็นอาชีพเสริมก็คือเวลาที่มีคนมาขอซื้อเราก็ยกให้เขาไปทั้งกระถางเลย แทนที่เราจะขายแค่ต้นละสิบบาท แล้วก็อาจจะเพิ่มราคาเป็นต้นละยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าขวดพลาสติกใช่ไหม เรามีอยู่บ้านล่ะ เยอะมากอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็นร้านอาหารใช่ แล้วอีกอย่างนะคะ ใครที่กำลังเป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ ไม่อยากจะซื้ออุปกรณ์ให้แพงมากก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยนะคะทุกคน เป็นวิธีการง่ายๆที่เราสามารถหาวัสดุได้ตามบ้านของเรานะคะ